ผมแมงทับปูชาแนลนะฮะเจ้านิกกี้ก็ฝังอะไรนะฝังหมูนะ เอฟ ซี นะฮะ
นิกกี้เอาหมูมาฝังในเอฟ
ฉลาดนะ
ซี
ฝังลึกขนาดนั้นดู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 
นิกกี้เอาหมูมาฝังนะฮะเนาะ
เอากลบแล้วกลบอีกเอา
ความฉลาดนะครับเนาะของเจ้านิกกี้นะฮะ
แสดงว่าหมาตัวอื่นจะไม่รู้เลยว่ามีหมูตรงนั้น
ก็นั่นน่ะดิ
ใช่
อืมนะฮะ
มันจำได้อยู่ตัวเดียว
เออ ก็นั่นแหละนี่นี่
อืม
นมเปรี้ยวเห็นแล้วนะ
เวลา ฮะ
อืม
นมเปรี้ยวเห็นแล้วเมื่อกี้
เห็นเห็นแต่ไม่สน
อืม
เห็นน้องเปรี้ยวเห็นแต่
นี่นะครับ
หรือว่า
มันไม่รู้ไง
เจ้านิกกี้ฝังนะ
อืมมันไม่รู้
นิกกี้มันจะมาขุดกินไหมเนี่ยเวลา
ครับฝังหมูนะฮะเอฟซี ขุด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 
ขุด
เขาจะ
มันกินเหรอ
นะฮะ
มาตอนเขาหิวไงเขาน่า
กิน
อ่า
จริงเหรอ
กินเออใช่
จะมากินตอนที่เขา
เพราะว่า
มันจะมาขุดกินจริงเหรอ
หิวเวลาเขาไม่มีอะไรกิน
อืม
จริง เพราะว่าเห็น
เจ้าเคยเห็นเหรอ
นี่นะครับขุดขุดเข้าไป
เห็นเพราะว่าเห็นหนังเค็มของเขา
นิกกี้เอาเอา
แล้วเอาให้หนัง
หนังเค็มก็เคยฝัง
นิกกี้เอา
เค็ม
เหมือนกัน
ไปฝังฝังแล้วทีนี้เขาก็วิ่งไปเอามากินแล้วเขาว่า
ขุดขุดเข้าไปอ่า ขุดขุด
อืม
ขุดเข้าไป
เอ้าหนังเค็มไปเอามาจากไหน
อ๋อ
ขุดอ่าขุดอ่า
เออเราก็จำได้ว่าหนังเค็ม
ขุดขุด
อ๋อ
อ่า
โอ้นี่คือความฉลาดของ
อืมยังไงทีเนี้ย
นี่
นิกกี้นะฮะ
อืมเอา
ฉลาดของนิกกี้
เอาคาบ
ไม่ธรรมดา
ยังไม่เห็นตัวอื่นเอาไปฝังไง
เอา
ไม่
ขุดขุด
อ่ะเดี๋ยวมาไม่ทันเปรี้ยว
ขุดต่อนะฮะขุดต่อ
โน่นนะนิกกี้ฝังหมู
อืมขุดต่อ
ฮะ
ลุงจิมเอาหมูเอาหมูย่างให้
อ่า
นั่นนิกกี้
แล้วก็เอาไปฝังเขายังไม่กิน
อืม อืม
โอ้
อืม
แต่ยังไม่หิว
ยังไม่หิว
อืม
ยังไม่หิว
ก็เลยเอาไปเก็บไว้ก่อน
ไว้กินตอนหิว
อืม
นั่นซ่อนเอาไว้อย่างดีเลยนะยังยัง
อืมซ่อนเลยอ่า
กบแล้วกบอีกนะฮะ
ไม่จบ
ใช่แล้ว
อืม
เฮ้ยถ้าแต่ถ้าเราไปแย่งนี่โดนเลยนะ
โดน
อืม
อย่าอย่าอย่า
แค่เดินไปใกล้ก็โดนขู่แล้ว
โอ้โดน
อืม
พี่แอนลองดูอ่ะ
ขู่แล้ว ลองลองสิ
อืม
ลองเนาะ
ฮะ
ลองสิ
ลอง
อืม
โอ้ไม่กล้าเสี่ยงกับนิกกี้เท่าไหร่หรอก
ไม่ลองสักหน่อยเหรอ
พี่สกาโม
โอ้โห
นี่ค่ะ
โต้สวัสดี
อืม
<laughs>
ดีค่ะ
ขุดแล้ว
อืม
ฝังไว้อย่าง
หมดแล้วนะคะ
อ่า
ดี
อืม
นะทุกคนดูนะฮะ
มันก็
นิกกี้ฝังฝังหนัง
ฝังเสบียงไว้
ฝังฝัง
เค็ม
กิน
เสบียงนะคะ
อืม
มันเป็นการ
มีการ
ฝังหมู
รักษาอาหารที่ดีเลยนั่นน่ะอยู่ใน
อืม
ใช่
พื้นดินน่ะ
นี่
เออ
นี่นะครับ
มีการซ่อนเสบียงไว้ใน้ดินนะฮะอยู่ตรงต้น
นิกกี ฝัง เสบียงนะ
จังหวะที่
ทอง
ซี
มันหิวมัน
อุไร
อืม
ก็ไปขุดเอามากิน
ใช่แล้ว
นะฮะ
อืม
อืม
<laughs>
โอ
อืม้
ยตายแล้วพี่น้องเอ๋ยนึกว่า
ไอ้ กี้ นี่เนี่ย
เอา
นายโพธิ
เออเก็บไปเสร็จแล้ว
เปรี้ยว
ต้องสอนอารมณ์ให้ฝัง
นี่
เสร็จ
มาอยู่ใน
บ้างนะ
แล้วนะ
คอโอ้
อารมณ์อันไหนที่มัน
ฮะเนาะอ้าว
ยจะเปรี้ยวเนาะ
ไม่กินมันก็ฝังเหมือนกัน
อืม
ไม่รู้มันกินหรือเปล่าแต่ไม่เคยเห็น
ออกมาแล้วนะฮะ
เอามาแล้วมาแล้ว
มันไปขุด
ออก
ฝังทิ้ง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
นี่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 
มาแล้วมาแล้ว
อืม
ไอ้เจ้าคุณทั้งหลายเอ๋ย
เอออา
แล้วเวลาเราถอยมาก็จะโดนเอา
อืม ออกมาแล้วนะฮะ
อ่าอ่าอ่ายังไงดี
เอาสามเลย
ยังไงดี
ยังไงดี
ทีนี้
สาม
นะฮะ
อ่า
สามเลย
อาๆๆ
เอาสาม
อ่า
อาๆ
เลย
ยังไงดียังไงดี
อ่ะ อ้
อืมอ
เปรี้ยวเห็นแล้วนมเปรี้ยวเห็นแล้ว
าวหวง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 
า
เอา
นมเปรี้ยวเห็น
เอา
เอาเอาเอา
แล้วนมเปรี้ยว
แล้วไอ้เปรี้ยว
อืม
เห็นแล้ว
รู้แล้วไอ้เปรี้ยว
แล้ว
ตอนนี้
รู้
อืม
ไอเปรี้ยวมันจะไปขุดไม่
นมเปรี้ยวรู้แล้ว
เอ
ยอม
นะ
อ
ให้ไปขุด
ว่าป่า
อ ไอ้เปรี้ยวมันรู้นะ
ืม เปรี้ยวรู้แล้วนะฮะ
นิกกี้ฉลาด
อ้าว
อืม
นิกกี้ไปไหนไม่ได้แล้ววันนี้นะครับ
ไอเปรี้ยวจะไปขุดของไอ้นิกกี้
อืม
ดีแล้ว
นิกกี้ไม่
เออ
นิกกี้
ยอม
อืม
ดีแล้วนิกกี้จะได้อยู่ตรงนี้
อืมเปรี้ยว
ไม่ต้องไปไหนเด้อ
นมเปรี้ยวไปไหนไม่ได้เอ้ยนมนิกกี้ไปไหนไม่
เปรี้ยวจะไปขูดนะฮะเปรี้ยวจอม
ขุดหาสมบัติ
ได้แล้ววันนี้นะต้องฝัง
อานะฮะ
โอ้มัน
อา
ข้อไว้นะครับ
ฉลาดเนาะ
<chuckles>
เขาจะไปขุดไม่ให้ขุดด้วยนะไม่ให้ไป
อืม
เออ
ใกล้หลุมด้วยนะ
ห้ามไปเฉียดใกล้หลุมอาหารของ
อืม
ดูดูนะไอ
ข้อ
อืม
เออ
เปรี้ยว
มาเปรี้ยว
ฉลาด
เตรียมเตรียมตัวจะไป
มา นิกกี้มาแล้ว
เอ
ไปขุดของเขา
กี้
อา
อ นั่นนั่นนั่นหวงหวงหวง
ทำท่าที่ทำท่าจะขุดดิ
นิกกี้ฝังตรงนี้เหรอ
อืม
ทำท่าดิทำท่าดิ
อืม
นี่เหรอ
อานะฮะ
หวง
นิก
นะหวง
หวง
กี้หวงนะครับนิกกี้หวงนะครับ
หวงหวงหลุมด้วย ไม่ยอมให้ใครไปใกล้เลย
อืม
สงสัยจะเปลี่ยนใจกินตอนนี้
ใครใครที่จะ
อืม
หรือเปล่า
เดินไปตรงนั้นต้องคิดดีๆนะ
อืม <chuckles>
ข้าคิดดีแล้วเด้อ
เอออย่าเดินไปใกล้เด้อ
อืม
งับขาเลย
นมเปรี้ยวเอ้ย
อืม
เดิน
เนี่ยเนี่ย
ทำไมมานั่ง
นะหวงหวง
เห็นไหมเห็นไหม
เออหวงหวงหวง
ขนาดนั้นน่ะ
หวงหลุม
อา อา
ไปเลยไปกินเลย ไม่เอาแล้ว
อา ครับ
โอ้
จะ
ด
แถว
เจะเปรี้ยวก็ไม่ยอมไปไหน
ม ๆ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 อืม
จะเปรี้ยวไม่ยอมไปไหน
ไอ้นี่รอรอจังหวะที่
รอรอ
จังหวะ
เผลอ
จังหวะรอจังหวะที่เผลอ
นิกกี้เผลอ
อืม
นิกกี้อย่าได้เผลอนมเปรี้ยวพร้อมจะไป
อืม
เขมือบ
ขุดหลุม
เมือก
อืม
โอ้นะคะ
มีการแบบแอบแอบชำเลืองมองนะฮะ
โอเคนะคะ เนี่ยค่ะ
ฝ่ายนี้ก็แอบชำเลือง
อืมนะครับ
ภาพบรรยากาศ
มอง
อืม
เช้าๆหนุ่มๆทานข้าวกัน
ว่าจะมาขุดของฉันหรือเปล่า
อืม
มาดูหนุ่มๆทาน
นะฝ่ายนี้ก็แอบชำเลืองมองนะฮะ
แอบ อา
อืม
มอนิ่ง
มองซ้ายขวา
อย่าเผลอนะมึง
มองซ้ายขวานะเอฟ
อ่า เอ็งอย่าเผลอนะ
ซีนะครับผมเนาะ
อย่าเผลออย่าเผลอ
อ่า กินกับข้าวต่อนะครับ
อ่าจะกินไหมจ๊ะ
อ่ะกินอาหารเม็ดด้วยกันก่อนไป
กิน อาหารเม็ดด้วยกันนะครับมีการขู่นะครับนิกกี้
กินด้วยกันกินด้วยกันกินด้วยกัน
อืม
กินด้วยกันกินด้วยกัน
อา
รักกัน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 
อืม กัน
นะคะ
น่ารักจริงๆนะคุณนิกนะฮะฉลาดเกินฉลาด
กัน
สลัด
เป็นกรดใช่ไหม
สลัดเป็นกฎ
เออโบราณเขาบอกฉลาดเป็นกรด
สลัดเป็นกฎนะนิกกี้
ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรนะ
อา นั่น ๆ ๆ ๆ วิ่งไปแล้ว โอ้ อา
นะฮะ
อา กินต่อนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะสวัสดีนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะครั้งที่
สลัดเป็นกฎนะ
อืม
นี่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 
ที่หนึ่งที่สองนะฮะ
ดู
อา
อ้าวคู่หูรีอานะฮะอ่ะ
นี่เนี่ย
อืม
สวัสดีครับฝนตกไหมไม่ตกครับผมนี่นะฮะ
อืม
อ่า
แล้วเขา พี่เสือเขาจะจัดงาน
นี่ครับ น้องสู้ต้านะครับนี่นะครับ
กี่โมงนะ?
มันครึ้มครึ้มนะฮะแต่ไม่ตกครับผมนะครับ
อาครับ นี่นะครับ
อุณหภูมิมืดๆประมาณนี้นะฮะอุณหภูมิก็สิบหกองศานะเช้านี้นะถือว่าเป็นวันที่อากาศหนาวเย็นครับผม
อืม
เรากำลังเดินทางนะครับโอเคครับผมนะครับขอบคุณครับ
อา นี่นะครับก็กินอร่อยเลยนะครับ
คุณเกษณีสวัสดีครับ
เจ้านิกกี้นะครับ
เกี่ยวข้อหนาวเกินนะฮะ
กับเปรี้ยวก็กินไม่ได้เลยนะครับ
ถ้าเป็นวันที่ก็ดีใจมากนะ
อืม
มีการหวงการหวงนะเอฟ
กกอกตอนนี้สิบหกองศา
ซีนะครับ
นะฮะขอบคุณครับ
อืม
อานิกกี้นะกิน
ขอบคุณคุณ พี่ดามเอ็มหนึ่งนะสวัสดีครับผมบอกว่ากิน
อาหารแล้วนะคะ
นะครับ
กับกันตื้อครับนะจันทบุรีก็หนาวสิบเก้าองศานะ
อา
กดให้พี่เสือแล้วนะขอบคุณครับพี่แอลสวัสดีครับ
อืม นะครับ ดูนิกกี้กินก่อนนะครับ
คุณตือสวัสดีครับผมคุณรัตนะสาธุนะฮะขอบคุณครับผม
จัดลีอาจัดกี่โมงอ
คุณมาเพนสวัสดีครับผมสวัสดีครับกำลังเดินทางมานะน่าจะจัดช่วงเช้า
ะ? ให้เช้า
เออพี่เสือแนะนำว่าจัดแต่เช้าเลยดีกว่าเนาะถ้าสายกลัวว่าฝนจะตกนะครับคือโอกาสเกิดฝนตกมันมีแหละในวันนี้นะครับ คาดว่าอาจจะเป็นช่วงเที่ยงช่วงสายช่วงบ่ายอะไรเงี้ยเรายังไม่ทราบเนาะนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้มาถึงเราก็จัดแต่เช้าเลย
อา ช่วงเที่ยงก็ได้
อะไรนะ
ช่วงเช้านี่แหละดีที่สุด
เนาะเช้าดีที่สุดปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่
safe zone
ใช่
นะครับ ก็นิกกี้ก็กินเรื่อย
แล้วใครก็ยังไม่ไปไหน
ๆ นะครับนั่น ๆ ๆ ๆ เล่นกับเปรี้ยวอีกนะครับ เอากัด ๆ เอา ๆ คาบแล้ว คาบแล้วนะครับ อา อ้าว คาบ อ้าว เปรี้ยว อ้าว
คุณนันทนาสวัสดีนะครับผมขอบคุณครับคุณวันเพ็ญนะคุณหมอกกี้นะคุณเซอร์วิสมานะครับ
นะครับอา อา นี่นะครับเนาะ อา
แอดน้อยนะฮะสาธุกับทุกท่านนะครับผม
คาบแล้วนะครับ
นิดวิฟแฟมิลี่นะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะขอบคุณครับคุณรัตพรมอร์นิ่งนะครับ
อือ ๆ อืม อืม นะครับ
คุณเบนศรีใสนะฮะส่งรอยยิ้มทักทายมาคุณวนานะคุณนิดคุณปัดนะฮะสวัสดีครับ
อาครับอ้าวกินเปรี้ยวกินต่อนะครับ เอฟ ซี นะครับผม อา นี่นะครับ
คุณจำเรียงนะป้าตุ๊กสวัสดีครับผมป้าตุ้ยนะฮะสวัสดีครับ
อืมนะครับ
สาธุกับทุกท่านนะฮะคุณสุริยันนะ
อืม อืม ไปแล้ว ๆ
เผื่อคุณแม่สุภัฒน์อ่ะกทมก็หนาวนะน้องเสือนะ
ไปแล้วนะครับ เปรี้ยว อา
ขอบคุณครับผมคู่หูรีอาบอกว่าเจอกันครับยายครับ
นิกกี้จะไปไหนนั่นน่ะนิกกี้จะไปไหนนะครับ
เรามากดตัวโอเคครับผมดีเลยครับเสือก็เห็นด้วย
อืมนะครับ
ว่าจะจัดงานจัด
นะที่จะจัดแต่เช้านะ
นิกกี้นะครับ
ตอนเช้า
ลูกเจ้ากิน
อืม
เจ้าก็จะกิน
วันนี้กิจกรรมรีอาเด้อ
เนี่ย
เก้าโมงเช้า
นั่นแหละใส่เสื้อรีอาด้วยเด้อ
วัดเอาไปแล้วก็บ่บอกไม่ ไม่
มานะครับ
ไม่ไล่ไม่หยังเขาใส่ถุงอย่างเดียวเลย
นี่นะครับ
อ้าว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปต่อนะครับ นิกกี้อ้าว
กินอะไรกัน
ๆ ๆ นะครับ นิกกี้
กินอะไรแต่เช้า
รอกลับมาแล้วนะครับ
อันนี้อันนี้ต้อง
อืม
กินข้าวแต่เช้าเลยเหรอ
ขอบคุณท่านท่านประธานยู
อืมครับ
ทูบเบอร์นะคะลุงจิมมี่นะคะ ให้ให้ปลากระป๋องไว้ให้ลูกค่ะนี่นะคะ
เข้าปาก
อันนี้ก็ให้
เข้าปากแล้ว
ขอบคุณค่ะ
กำลังมานะครับ เอฟ ซี
นี่นะฮะทานข้าวกัน
อืมนะครับนี่นะครับ
เช้านี้นะครับ
มาแม่
โอ้หนาวนะครับ เอฟ ซี
มาแม่มาแม่
ไหนกล้องอยู่ไหนกล้องอ่ะมานี่มานี่มานี่
ได้แอนได้อะไรคะ
ไปมาไป
นิกกี้ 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 อา นะครับ อา กินน้ำนะครับผม
ลุงจิมมี่พี่
อา นะครับ
มานานแล้วแต่ไม่เคยคอมเมนต์ค่ะ
ปลากระป๋องก็กินดิบด้วยเหรอ
อืม
มันสุกแล้วไงสวัสดี
มันสุกแล้วบอก
อืม นี่นะครับ
แม่ลองกินนะตากินข้าวกับลิ้นจี่
กินน้ำนะนิกกี้นะครับ
กินข้าวกับลิ้นจี่เอฟ
สวัสดีนะคะนี่ค่ะ
ซีจ๋ามาเด้อ
อืม
แม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
อืม นะครับผม
สวัสดีค่ะ
ยายเห็นน้ำปลาผมไหมยาย
ฮะ
กินน้ำแล้วนะครับโอ้โฮนิกกี้นะครับผม
ปลาผมไหมข้างบ้าน
อ๋อ นะครับ
อ่าสวัสดีนะคะนี่
นิกกี้ก็กินน้ำ กินข้าว กินอะไรอิ่มแล้วนะครับ
คุณวราพร
หลังจากที่เอาเนื้อหมูไปกลบดินนะครับความฉลาดของเจ้านิกกี้กินต่อนะเอฟ
พรนะคะสวัสดี แล้ว ค่ะ นะคะคุณประสิทธิ์นะคะคุณวันลบนะคะสวัสดีภาษาพม่านะคะ
ซีนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลง จบคลิปนะ ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีนะคะ คุณเสรีนะคะ
นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ อะฮะ นะครับ